ขึ้นมาสองใบแล้วเอาขึ้นมาสองใบ
ไม่600ละ
อีหลาขึ้นมาสองใบ
78
ฮะ
76
78
ออกแล้วบ่
เอา78บอกอีหลาที่ได้78ว่ะ
คือพ่อแล้ว
เอาอีหยังเอาอันไหน ตัวไหน
ไออุ่น ไปตลาดลาวไหม
น้อง
7
7
ค่ะ
77ค่ะโอ้
ไม่อยากให้เปิดให้ อาจารย์ได้78
อ๋อนี่ได้8 78 77กับ78โอ้เนาะ
ไอ้หนูอาจจะได้ยังไง
อ๋อ
เป็นยับขายับขา76 76ค่ะ
อืม76ค่ะ
นี่ไม่อยากให้เปิดให้78อาเจ
อ่า
เจนี่8เจ9หายอุ้งเอ้ยเข้าใจเอง
อืม
เบิดมองหาแล้วบ่
ครับ
เบิดมองหาแล้วบ่
อ๋อได้78ได้78โอ้น้องไออุ่นได้78เด้อ น้องไออุ่นได้78
ป๊าป๊าได้78
เออน้องไออุ่นได้78นะ
หาเจด้วย
เออน้องเอ็มเจได้อะไร
เจ6
อ๋อน้องเอ็มเจได้6น้องเอ็มเจได้6เด้อ
หาไออุ่นได้แล้วอันนี้
อืม ได้หยังอ๋อ
ก็กะ หนูได้เจค่ะ
อืมเราได้78ค่ะ
ไออุ่น
ไออุ่นได้78น้องเอ็มเจได้อะไร เออบอกแม่ฝนแล้วแม่ฝนน้องไออุ่นได้78แล้ว บอกอืม
ไปจับป๊า
เออ
ขาป๊าป๊าได้8
อ๋อ น้องเอ็มเจได้อะไรน้องเอ็มเจ น้องเอ็มเจได้อะไร น้องเอ็มเจได้อะไรน้องเอ็มเจ
8
78
78ค่ะเจนเอ
เออ78ค่ะนะครับ
เจเอค่ะ เจเอ พี่ครับ
อืม
ได้แล้วค่ะ
น้องเอ็มเจได้อะไรน้องเอ็มเจ น้องเอ็มเจได้อะไร
มาเจ
น้องเอ็มเจได้อะไรน้องเอ็มเจ
กี่แปด
เกรดแปดอ๋อ
ไออุ่นได้กี่แปด
ไออุ่นได้เกรดแปด
ป๊าป๊าได้กี่แปดเหมือนกัน
อ๋อ
มาไม่เจ มาไม่เจได้กี่แปด
ได้เกรดแปด
ให้อุ่น
อ่า น้องไออุ่นได้เกรดแปดเด้อ
อยากให้เขาเพิ่มอีก
อ๋อให้น้องจับเลยให้น้องล้วงเออน้องจับ โอ้น้องเอ็มเจ โอ้ยนะครับน้องเอ็มเจอ่ะเขย่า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 เร็ว <laughs> เขย่าเขย่า
ค่ะ
เอ อ
เย้ มาพี่จับไปจับพี่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าเขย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 ่า
พี่ขี่ค่ะ
เออ